สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel อยู่บ้านนะครับ <laughs> วันนี้นะครับ เราอยู่ที่บ้านสวนนะครับ ก็อยู่กับสปอยเหมือนเดิมนะครับนี่ บ้านสวน ก็บรรยากาศยาม ก็บ่ายๆนะครับผม วันนี้เราจะมา งมหอยกันนะครับ งมหอยจูบหอยขมกันนะครับ ว่า ช่วงนี้มันจะ แพร่พันธุ์มากน้อยแค่ไหนนะครับ แพร่พันธุ์เยอะ หรือไม่นะครับผม เดี๋ยวเรา ไปงมหอยกันเลยนะครับผม ไปครับ มานะครับเอาน้ำพุมาแล้วนะครับ ไปครับ ก็ บรรยากาศรอบๆนะครับผม นะฮะ แล้วก็มางม ดูหอยขมนะครับนี่นะฮะ ไอตัวที่ตายก็เอาทิ้งออกนะครับ ทิ้งไปนะครับผม นะฮะ ก็มีบ้างนะครับผม นะฮะ ก็แพร่พันธุ์เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ด้านล่างนั้นจะเป็นดินนะครับผมที่ หอยเนี่ยจะ ไปกินดินอยู่ด้านล่างนะครับผม หรือว่าไปหลบร้อนนะฮะเพราะว่าด้านล่างนี่มันจะเย็นนะครับ ส่วนใบทางมะพร้าวนี่ก็หอยก็จะชอบนะครับ ชอบ มาเกาะในตอนกลางวันนะครับ ยุงครับโอ้โห ยุงก็เยอะ บัวลอยก็เยอะนะครับแพร่พันธุ์เยอะนะครับนี่ก็ เอาไปให้ไก่ได้นะครับเอาไปเป็นปุ๋ยหมักได้นะครับ นี่นะครับหอยจุ๊บหรือหอยขมนะครับ ก็ นี่ฮะมา เกาะติด ใบทางมะพร้าวเนี่ยนะฮะ ชอบมากเลยนะครับสำหรับหอยขม ก็เก็บมาใส่ น้ำคุไว้นะครับเก็บมาใส่ถังไว้นะครับเดี๋ยวเราจะ เอาไปปล่อย ในวงบ่อที่ สร้างใหม่อีก 5-6 วงนะฮะ ครับผม หอยนี่มันจะ แพร่พันธุ์ในตัว ได้เองเลยนะครับตัวผู้ตัวเมีย อยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับผม นะฮะ นี่ครับแล้วเราก็เก็บ ตัว ปานกลางนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป ปล่อยในบ่อวงใหม่นะครับ เพื่อเป็นการ ขยายพันธุ์หอยขมหรือหอยจูบนะครับผม นะฮะง่ายๆนะครับ นี่นะฮะ ตัวก็ เริ่มใหญ่แล้วนะฮะ ถ้าตัวใหญ่ก็ จับมากินหรือว่าจับมาจำหน่ายได้แล้วนะครับผมในช่วงนี้นะครับก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับนี่นะฮะ ที่มันตายก็เอาออกทิ้งนะฮะ ก็เข้าเดือน ธันวาคมแล้วนะครับถูกหวยกันบ้างไหมครับผม <laughs> โชคดีมีชัยนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับ ก็ บรรยากาศช่วงนี้ก็ 15-16 องศานะครับโอ้โหหมอกลง หนาวมากนะครับ ช่วงต้นเดือนธันวาคม นี่ฮะ ก็หอย ขมนะครับก็จะชอบอยู่ ที่ชื้นๆเย็นๆนะครับใต้ต้นไม้อะไรประมาณนี้นะครับ ชอบน้ำนิ่งแล้วก็ ร่มๆนะครับผม นะฮะก็จะแพร่พันธุ์ไวมากเลยนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ตัวใหญ่เลยนะฮะ ตัวใหญ่พร้อมจำหน่ายพร้อมกินได้เลยนะฮะ แกงคั่วหอยขมนี่ก็อร่อยมากเลยนะครับ แกงหอยนะครับแกงหอยจูบ โอ้นี่ตายนะฮะ นี่ฮะ ถ้าน้ำมันร้อนมันก็จะตายนะครับ ก็ ยังไม่ได้มุงสแลมนะครับสแลมบังแดดนะฮะ ก็ ในส่วน ทางนี้ก็อยู่ใต้ต้นลำไยไปก่อนนะครับนี่นะฮะ อากาศร่มรื่น นี่ฮะหอยชอบมากเลยนะฮะ ใบทางมะพร้าวก็1 เดือนก็เปลี่ยน เอาใบเก่าออกแล้วก็ตัด ใบใหม่มา ใส่ใหม่ครั้งหนึ่งนะครับผม นะฮะก็ การเลี้ยงหอยขมหรือหอยจุ๊บนะครับ ในแบบบ้านๆนะครับสไตล์เที่ยวแบบโก้นะครับผม นะฮะ ก็ลองผิดลองถูกมานะครับศึกษามา ก็ ประมาณนี้นะฮะ นี่ก็ต้น นี่ฮะสโหนครับสโหนบานเช้า ดอกสีเหลืองสวยเลยนะครับ นะฮะนี่ก็เป็น บ่อปลาเสด็จนะฮะ บ่อปลาหมอเนี่ยนะครับ ช่วงนี้น้ำมันแห้งมากเลยนะครับ หน้าหนาวนี่น้ำแห้งไวมากนะครับต้องเปิดน้ำเลี้ยงไว้นะฮะ นี่ก็บรรยากาศยามเย็นแล้วนะครับผม นี่ก็ บรรยากาศวิวทุ่งนานะครับก็เกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับเกี่ยวข้าวตีข้าว กันแล้วนะครับผม นะฮะลุงครับลุงเขาชวนกินเหล้านะครับ <laughs> กินน้ำแร่นะครับ ลุงที่เขามาเกี่ยวข้าวนะครับผม โอเคนะครับ
เออ เออ เอาเลยเอาเลย
ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ช่องเที่ยวแบบโก้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยนะครับ ที่นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ